นะคะเรามาดูตรงนี้ซิว่า มีอะไรบ้างในกล่องตัวนี้โอ้อันนี้น่าจะเป็น พระแบบ เป็นท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวเวสนะฮะปู่เวสนั่นเองเนาะ มีอยู่ทั้งหมดกี่เหรียญ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีอยู่ทั้งหมด10เหรียญนะฮะ มีอยู่ทั้งหมด10เหรียญข้างหลังวัดจันทร์ ไอ้นี้จะอยู่วัดอะไรเนาะ วัดจันทร์
មកកូនវាកូនហែន
រត់តាមនោះ
บางกระบือ
ណែមករ ត់ស៊ីតាមដើមនេះអាណាតាទៅបោះជីបោះ នោះជី តាមច្រោះ ឲ្យ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะวัดอะไรไม่รู้นะอาจารย์ไม่ได้ใส่แว่นตาขอประทานอภัย
ស៊ី
นี่เป็นแบบนี้ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะฮะเป็น ราชาแห่งทรัพย์เจ้าแห่งทรัพย์แล้วก็เจ้าแห่งพูดผีแล้วก็เจ้าแห่ง เขาว่ามีอำนาจบารมีมากนะฮะองค์ท่านมีอำนาจวาสนาบารมีมีศักดิ์ เดชนะมีฤทธิ์มากนั่นเองเนาะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ ตามหาบัวนะฮะ
គឺ តាមអូនអូនអូន
เหรียญนี้สวย
គឺមានហើយស្វាយតែប្រឡង
តាមនោះជូ
อันนี้ให้ความหมายดีนะฮะปลาเงินปลาทอง ปลาคาบธงชัยอันนี้ปลา นะฮะ มีอิทธิคุณในเรื่องของ ลาภผล ต่างๆนะฮะนี่เป็นพระรอดชิน นะแล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็น โอเคต่อมา อ๋อนี่เป็นขุนศึก พระครูสุขวัฒน์ วัฒนคุณ วัดโพนปลัด จังหวัดศรีสะเกษ นะฮะ <coughs> อันนี้มีอะไร อันนี้มีแหวน อันนี้มีหลวงปู่
អឺលោកខាងនោះចា
เบื้องเหมือนบางเบื้อง
หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนะฮะ
วิ่งโวย
เนี่ยอันนี้เหรียญนี้อาจารย์จำได้ว่าสมัยนั้นอาจารย์ยังเด็กน้อยอยู่นะคะเหรียญนี้แหละนะคะกู รักมึงนะคะแต่เหรียญหนึ่งที่เรียกว่ากูให้มึงรวย เหรียญเป็นดอกไม้แบบนี้นะสมัยอาจารย์นั้นสมัยเขา นักการเมืองเอามาแจกนะ เราก็อยากได้กันแล้วก็เด็กทุกคนต้องใส่นะฮะ ต้องใส่เด็กชายเด็กหญิงไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะคะ <laughs> คือต้องใส่หลวงพ่อคูณรุ่นกูให้มึงรวยอะค่ะถ้าอยากรวยมากและดังมากแต่ก่อนนะหลวงพ่อคูณเนี่ย นะฮะ รุ่นเดิมๆสมัยนั้นนะ แต่อันนี้กูรักมึงนะแต่ไออีกรุ่นหนึ่งคือกูให้มึงรวยเนาะ หลวงพ่อทองใบอันนี้หลวงพ่อทองใบนะ ใครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองใบนะคะ นี่เดิมๆ วัดคูสี่เจ วัดคูสี่เจดูสิ เป็นยังไงบ้าง ต่อมา วัดกิ่งแก้ว2546นะฮะ ไอเนื้อชิน ไม่ทราบที่มา ชินแบบนี้ทำพระนี่อยู่ได้เป็นร้อยปีนะฮะถ้าได้บรรจุอยู่ในเจดีย์ ที่แห้งแล้วก็ไม่ขึ้นราเนาะ ไม่มีรงไม่มีราไม่มีอะไร คืออยู่แห้งสนิทนะคะก็จะอยู่แบบนั่นเลย อันนี้มีเหรียญเก่าๆเยอะ หลวงพ่อหลวงปู่ อันนี้รุ่นหนึ่งนะฮะ จังหวัดศรีสะเกษ ฤาษีตาไฟ อันนี้ฤาษีตาไฟ อันนี้ความหมายดี
ไปเด้อ แก้วนู้นเนาะบ่ เรียน เฮ้ย
นี่หลวงพ่อสวัสดิ์ นครราชสีมา หลวงปู่ผาง จิตตคุตโต สายกรรมฐานนะฮะ อุดมศรีคีรีเขต อุดมศรีคีรีเขต 12
ยายแดงกินแต่ทงโม เอาโยละกรี
โย้ย
โยละกรี อย่าเอามาเยอะนะ เดี๋ยวเหลือ
ถ้วยพออยู่
เดี๋ยวสีนี้
ลาบผัดเผ็ดเด้ง บันสายบันตอน
เอาเลย
อันนี้รู้แค่ว่าเป็นเหรียญพระธรรมกายนะ แต่ด้านหลังนี้เป็นสัญลักษณ์เลข 7 กับอันนี้ไม่ทราบว่าคืออะไรนะ นะฮะ โอเค โอเคนะคะ ทุกท่านดูนะ ชอบองค์ไหนก็ inbox เข้ามาได้งามๆนะคะ แถวแถวบ้านเรา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ นครราชสีมานะคะ แล้วก็
โอ้
อยุธยานะฮะ อันนี้เบี้ยแก้ เบี้ยแก้นี่คือแท้หน่อยเนาะใช่ไหม
ไม่รู้สิ อาจจะเท่มั้งมันของไทย
ก็ มันเป็นหอยอ่ะเนาะ ก็ทำเป็นหอยแล้วก็เอามานั่น แต่ว่าเบี้ยนี้สมัยแต่ก่อนก็เป็นเงินไม่ใช่เหรอแทนเงินได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ยุคหนึ่งเขาก็ใช้แทนเงิน
ยุคหนึ่งใช้แทนเงิน มันเกิดเยอะไหมฮะในธรรมชาติเบี้ยเนี่ยมัน
เบี้ยก็คือหอยเนี่ย
หอยอะ หอยเนี่ยเยอะไหมตระกูลเนี่ย
ก็เยอะ ทะเลชนิดหนึ่ง
เบี้ย
แต่บางคนเขา
ความหมายของหอยก็คือเบี้ย
ถักไอ้นั่นนะเขาถักแบบลวดแบบอะไรก็มีนะแบบเชือกยังดีกว่านี้เชือก
อืม จ้ะ
ไนล่อนดำแข็ง
อยู่แต่ละ
ខ្ញុំ ទៅមកពីណាគេចេះតែបូឆាតិចបូចេះតែទៅពឹសដេត្រួយ
อันนี้สมเด็จพระสังฆราชนะ
ចូល ផ្សារចេញផ្សារក៏ដេក៏ណាដេស្ដេទៅស្ដេទៅ
มาก็ไม่ได้บันดีกันมาน้อง อุ้ย
อันนี้นารายณ์ทรงครุฑ
เอ้ย
เนี่ย
ดีต่อติด
เนี่ย
นารายณ์ทรงครุฑนะฮะ กะไหล่ทอง เงินทองนาค
สามกษัตริย์
อืม
ทางนี้ใส่เป็นกรอบนะ เป็นกรอบเป็นภาพใส่กรอบบูชาสวยๆ น่าจะสวย แล้วก็นี่เป็นภาพเสด็จพ่อร.5นะคะ สยามิน จุฬาลงกรณ์
เสพอยู่ฟ้า
127 นะคะ
ที่ต้น
โอเคค่ะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ